วันนี้นะคะไม่ว่าพี่น้องเจอเรื่องราวใดๆอยู่จะเป็นเรื่องที่ทุกข์ใจหรือเป็นปัญหาใดๆเราสามารถหายดีได้ถ้าเราฟังคำแนะนำและคำตักเตือนจากพระเจ้าค่ะ
CGN Thai.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life นะคะกับข้าพเจ้าอาจารย์บลูเอลิกาพลอยอัมพรค่ะรายการที่จะทำให้เราได้ใกล้ชิดพระคำพระเจ้าและใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเฝ้าเดี่ยวผ่านพระธรรม1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 13 ข้อ 1 ถึง 10 ค่ะ
1 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 13 ข้อ 1 ถึง 10
และนี่แน่ขณะที่เยโรโบอัมทรงยืนอยู่ที่แท่นบูชาเพื่อเผาเครื่องหอม คนของพระเจ้าคนหนึ่งออกจากยูดาห์ไปยังเบธเอลโดยพระวจนะของพระยาเวห์แล้วท่านได้ร้องกล่าวโทษแท่นบูชานั้นโดยพระวจนะของพระยาเวห์ว่าโอแท่นบูชาแท่นบูชาพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่านี่แน่เด็กชายคนหนึ่งชื่อโยสิยาจะเกิดมาในราชวงศ์ของดาวิดและบนเจ้าคือบนแท่นนี้เขาจะฆ่าปุโรหิตแห่งปูชนียสถานสูงผู้เผาเครื่องหอมบนเจ้าและเขาจะเผากระดูกคนบนเจ้าท่านก็ให้หมายสำคัญในวันเดียวกันนั้นกล่าวว่านี่เป็นหมายสำคัญที่พระยาเวห์ตรัสว่านี่แน่แท่นบูชานั้นจะถูกพังทลายและขี้เถ้าที่อยู่บนนั้นจะถูกเทออก เมื่อพระราชาเยโรโบอัมทรงสดับถ้อยคำของคนของพระเจ้า ซึ่งร้องกล่าวโทษแท่นบูชาที่เบธเอลนั้นพระองค์ก็เหยียดพระหัตถ์ออกจากแท่นตรัสว่าจงจับเขาไว้ และพระหัตถ์ของพระองค์ซึ่งเหยียดออกต่อท่านนั้นก็เหี่ยวแห้งไป จนไม่สามารถชักกลับเข้าหาตัวได้อีกแท่นบูชาก็ถูกพังทลายและขี้เถ้าก็ถูกเทจากแท่นมันเกิดขึ้นตามหมายสำคัญที่คนของพระเจ้าให้ไว้โดยพระวจนะของพระยาเวห์ และพระราชาตรัสตอบคนของพระเจ้าว่าโปรดวิงวอนขอพระกรุณาแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและจงอธิษฐานเพื่อเราแล้วเราจะชักมือกลับเข้าหาตัวได้อีกและคนของพระเจ้าก็วิงวอนขอพระกรุณาแห่งพระยาเวห์และพระราชาก็ชักพระหัตถ์กลับเข้าหาพระองค์ได้อีกและหายเป็นปกติ และพระราชาตรัสกับคนของพระเจ้าว่าเชิญมาบ้านกับเราเถิดและรับประทานอาหารกันเราจะให้รางวัลท่านแต่คนของพระเจ้าทูลพระราชาว่าถึงแม้ฝ่าพระบาทจะประทานราชสมบัติครึ่งหนึ่งข้าพระบาทก็จะไม่ไปกับฝ่าพระบาทและจะไม่รับประทานอาหารหรือดื่มน้ำในสถานที่นี้เพราะพระยาเวห์ทรงบัญชาข้าพระบาทโดยพระวจนะของพระองค์ว่าอย่ากินอาหารหรือดื่มน้ำหรือกลับไปตามทางที่เจ้ามาดังนั้นท่านจึงไปเสียอีกทางหนึ่งและไม่กลับไปตามทางที่ท่านมายังเบธเอล
จากบริบทในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเยโรโบอัมนะคะที่เขาได้มาเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลเป็นข้าราชการแค่คนหนึ่งนะคะเขาได้สร้างแท่นบูชาแล้วก็มีวัวทองคำนะคะแล้วเอาคนที่ไม่ใช่เลวีมาเป็นปุโรหิตด้วยคือทำอะไรหลายอย่างที่ไม่ถูกต้องตามพระคำของพระเจ้าหรือตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นอะไรที่ผิดบาปแล้วก็ไม่ดีมากๆเพราะเขากลัวว่าอิสราเอลที่เขาปกครองอยู่เนี่ยจะไม่ยอมมาให้เขาปกครองเป็นกษัตริย์แล้วซึ่งมาถึงตอนนี้นะคะพระคัมภีร์ก็บอกเลยว่าท่านเนี่ยกำลังยืนที่แท่นบูชาและคนของพระเจ้าค่ะพระเจ้าส่งคนของพระเจ้ามาและกล่าวโทษแท่นบูชานั้นเลยนะคะแต่เมื่อเยโรโบอัมได้ยินคำกล่าวโทษเหล่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะเขาได้บอกเลยว่าจงจับเขาไว้คือให้จับคนของพระเจ้าและมือที่ยื่นออกมาเนี่ยพระหัตถ์ของพระองค์ที่เหยียดออกก็เหี่ยวแห้งไปและไม่สามารถที่จะชักกลับมาเข้าตัวได้และพระเจ้านี้นะคะก็ เรียกว่าทำการอัศจรรย์นะคะแท่นบูชาเหล่านั้นก็พังทลายขี้เถ้าก็ถูกเทจากแท่นนะคะแล้วก็เกิดขึ้นตามหมายสำคัญที่คนของพระเจ้าที่พระเจ้าส่งมานั้นเนี่ยพูดไว้ทั้งหมด และสิ่งสำคัญค่ะเมื่อเยโรโบอัมนะคะเขาอธิษฐานวิงวอนค่ะพระคัมภีร์บอกว่าแล้วพระราชาตรัสตอบคนของพระเจ้าว่าโปรดวิงวอนขอพระกรุณาแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจงอธิษฐานเพื่อเราและเราจะชักมือกลับเข้าหาตัวได้คนของพระเจ้าก็อธิษฐานให้กับเขาและพระเจ้าก็รักษาเขาหายเป็นปกติและเขาสามารถชักมือกลับมาได้ พี่น้องที่รักถ้าเราดูจากตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าเยโรโบอัมไม่ดีเลยนะคะคือสร้างแท่นบูชาทำหลายๆอย่างที่ผิดบาปต่อพระเจ้าและยังสั่งให้จับคนของพระเจ้าด้วยที่มาเตือนเขาแต่เมื่อมือเขาเหี่ยวแห้งและเขาร้องขอความเมตตาวิงวอนต่อพระเจ้า พระเจ้าก็รักษาเขาให้หายดีเพราะเขาฟังคำตักเตือนในชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะเราเห็นถึงความรักและพระเมตตาและพระคุณของพระเจ้าพระคุณของพระเจ้าเนี่ยคือการที่เราได้รับอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่สมควรได้รับสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าให้กับเราทั้งๆที่เราไม่ดีแต่เราได้รับนั่นคือพระคุณของพระเจ้าและเยโรโบอัมกำลังได้รับพระคุณของพระเจ้าเมื่อเขาทำสิ่งผิดบาปและเขาเองเนี่ยร้องขอความเมตตาจากพระเจ้าพระเจ้าก็รักษามือของเขาให้หายดีและนี่คือสิ่งที่พระเจ้ามีให้กับเราเราแต่ละคนก็ทำสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็ผิดบาปมามากมายแต่เมื่อเราสารภาพบาปเรากลับใจเราวิงวอนขอพระเมตตาจากพระเจ้าพระเจ้านี้ก็พร้อมจะเยียวยาเรารักษาเราให้หายดีและนั่นคือความรักที่พระเจ้ามีต่อเราข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้านี้เมตตาคนบาปอย่างข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็เคยเป็นคนที่โกหกเป็นคนที่ทำผิดบาปทั้งเหล้ายาบุหรี่ทำให้ครอบครัวเสียใจเคยทำสิ่งผิดบาปมามากมายคิดสั้นฆ่าตัวตายทำให้ครอบครัวเสียใจแต่เมื่อข้าพเจ้าได้ร้องทูล ขอความเมตตาจากพระเจ้า พระเจ้านี้ก็เปลี่ยนนิสัยแล้วก็ช่วยเหลือให้พ้นจากความผิดบาปแล้วก็มีนิสัยใหม่ๆได้ครอบครัวข้าพเจ้าก็เคยล้มเหลวเราเคยเป็นหนี้สินเรามีความสัมพันธ์ที่แตกแยกในครอบครัวแต่เมื่อเราร้องขอความเมตตาจากพระเจ้า พระเจ้าก็ช่วยปลดปล่อยครอบครัวข้าพเจ้าจากหนี้สินเยียวยาความสัมพันธ์ที่มันแตกร้าวให้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วก็คืนดีกันได้นั่นคือความรักและความเมตตาของพระเจ้าและนั่นคือความรักและความเมตตาที่พระเจ้ามีต่อเราทุกคนและเมื่อเราเข้าใจความรักและความเมตตาของพระเจ้าแล้วก็อยากหนุนใจเราทั้งหลายนะคะว่าธรรมโรมบทที่12ข้อ1บอกว่าเมื่อเราพิจารณาถึงพระเมตตาของพระเจ้า ว่าเราได้รับพระเมตตาจากพระเจ้ามากแค่ไหนพระเจ้าดีต่อเราแค่ไหนขอให้เราเนี่ยถวายตัวของเราให้กับพระเจ้าเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตที่บริสุทธิ์วันนี้เราได้เห็นถึงความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเยโรโบอัมและพี่น้องรู้ไหมคะว่าหลังจากนั้นเขาก็ยังทำผิดบาปนะคะเขาก็ยังไม่ดีแต่พระเจ้าก็ยังฟังคำอธิษฐานวิงวอนของเขาและรักษามือของเขาพระเจ้าจะให้มือของเขาเป็นแบบนั้นไปตลอดเลยก็ได้แต่พระเจ้าก็ยังฟังคำวิงวอนของเขาและวันนี้พระเจ้ารักเราและเมตตาต่อคนบาปอย่างเราขอให้เราจะตั้งใจวันนี้ด้วยกันค่ะว่าเราไม่อยากทำให้พระเจ้าเสียพระทัยเราอยากจะเชื่อฟังพระเจ้าเราอยากจะรับใช้พระองค์เราอยากจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเราอยากจะอยู่เพื่อพระองค์ด้วยกันเราอยากจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันเพราะพระเจ้ามีพระเมตตาต่อเรามากมาย เราเองก็ไม่ได้แตกต่างจากเยโรโบอัมที่เคยทำผิดบาปเคยกราบไหว้สิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าเคยไม่เชื่อฟังพระเจ้าเคยทำให้พระเจ้าเสียใจแล้วเสียใจอีกแต่ทุกครั้งที่เราถ่อมใจสารภาพบาปขอความเมตตาจากพระเจ้าพระเจ้าก็อยู่ตรงนั้นเพื่อเราเสมอให้โอกาสเราขอบคุณพระเจ้าค่ะที่พระเจ้าก็ให้โอกาสชีวิตข้าพเจ้าได้กลับมามีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นได้รับใช้พระเจ้าในวันนี้และได้เจอพี่น้องทุกคนในเวลานี้และข้าพเจ้าเองก็รู้ว่าพระเมตตานั้นเป็นพระเมตตาที่ยิ่งใหญ่จริงๆข้าพเจ้าจึงอยากมีชีวิตอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้เรารักพระเจ้ารับใช้พระเจ้าและเห็นคุณค่าของพระเมตตาของพระเจ้าด้วยกันนะคะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นและในบริบทวันนี้เรายังเห็นแบบอย่างที่ดีของคนของพระเจ้าค่ะเมื่อเยโรโบอัมเนี่ยเขาได้รับการรักษาแล้วเขาก็อยากเอาใจคนของพระเจ้านะคะเขาชวนนะคะคนของพระเจ้าไปที่บ้านค่ะไปรับประทานอาหารกันเถิด แล้วก็แบบอยากจะแบบว่าดูแลให้รางวัลนะคะแต่คนของพระเจ้าบอกเลยค่ะว่าถึงแม้ฝ่าพระบาทจะประทานราชสมบัติครึ่งหนึ่งนะคะสมบัติของกษัตริย์ครึ่งหนึ่งนี่มันเยอะมากนะคะ หรือจะให้สมบัติขนาดนั้นก็จะไม่ไปกับฝ่าพระบาทจะไม่รับประทานหรือดื่มน้ำในสถานที่นี้เพราะพระยาเวห์บัญชาข้าพระบาทโดยพระวจนะของพระองค์ว่าอย่ากินอาหารอย่าดื่มหรือกลับไปตามทางที่เจ้ามา ดังนั้นเนี่ยคนของพระเจ้าก็เชื่อฟังพระเจ้าแม้จะถูกทดสอบด้วยราชสมบัติหรือเงินนะแล้วก็รางวัลที่เยโรโบอัมจะให้แต่พระเจ้าได้บอกเขาไว้อยู่แล้วว่าไม่ให้เขาทำสิ่งนั้นเขาก็เชื่อฟังพระเจ้าและนั่นคือแบบอย่างที่ดีแม้บทจากนี้แอบบอกไว้ก่อนว่าสุดท้ายคนของพระเจ้าโดนหลอกนะคะแต่ถ้าในบริบทตอนนี้เนี่ยเขาก็เลือกจะเชื่อฟังพระเจ้าแม้พระราชาหรือเยโรโบอัมจะดึงดูดเขาด้วยรางวัลที่อยากจะให้แต่พระเจ้าตรัสและสั่งเขาไว้อย่างไรเขาก็อยากจะเชื่อฟังพระเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็น ผู้รับใช้พระเจ้าเราเชื่อพระเจ้าเราเป็นคนของพระเจ้า ขอให้เราเนี่ยเชื่อฟังพระเจ้าแม้ใครจะเอาเงินมาหลอกล่อเราแม้ใครจะเอาตำแหน่งอะไรมาหลอกล่อเราแม้ใครจะเอาอะไรหลายอย่างมาหลอกล่อเราแต่เรารู้ว่านั่นไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้านั่นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าเตือนเราไว้หรือบอกเราไว้ว่าเราไม่ควรจะทำเพราะนั้นวันนี้ขอให้เราเชื่อฟังพระเจ้าค่ะเราควรที่จะยึดพระเจ้าไว้อย่าให้เงินอย่าให้อำนาจอย่าให้ชื่อเสียงอย่าให้อะไรที่มันไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้ามาดึงเราหรือทำให้เราเชื่อฟังสิ่งนั้นมากกว่าจะเชื่อฟังพระเจ้าและคนของพระเจ้าก็เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับบริบทวันนี้ว่าเขาไม่ยอมให้รางวัลจากกษัตริย์หรือสมบัติจากกษัตริย์ครึ่งหนึ่งเนี่ยทำให้เขาต้องปฏิเสธพระเจ้าที่สั่งอะไรเขาไว้นั่นนี่คือสิ่งที่เราก็น่าจะเรียนรู้มาใช้ในชีวิตของเราด้วยกันนะคะว่าสิ่งแรกเลยก็คือขอให้เราเห็นพระเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อคนบาปอย่างเราเราจะรักพระเจ้ารับใช้พระเจ้าและอยู่เพื่อพระองค์ด้วยกันและอีกสิ่งหนึ่งคือขอให้เราเป็นคนของพระเจ้าที่จะเชื่อฟังพระองค์เสมอแม้การอยู่บนโลกนี้อาจจะแบกกางเขนหรือต้องเจออะไรเข้ามาทดสอบเรามากมายแต่ขอให้เรายังเชื่อฟังพระเจ้าสุดใจและเราจะไปรับรางวัลบนแผ่นดินสวรรค์และบำเหน็จที่พระเยซูจะนำกลับมาให้กับเราด้วยกันอธิษฐานด้วยกันในเวลานี้นะคะ ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเยโรโบอัมและเป็นพระเมตตาที่มีถึงเราทั้งหลายเราเป็นคนบาปและทำผิดพลาดมามากมายเช่นกันแต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราสำนึกผิดเมื่อเราพึ่งพาพระองค์เราสารภาพบาปพระเจ้ายกโทษให้กับเราพระองค์ดีต่อเราพระองค์อวยพรเราพระองค์สร้างชีวิตของเราขึ้นใหม่และชีวิตของเราในวันนี้เราก็รู้ว่าเราได้รับหลายสิ่งที่เราไม่สมควรจะได้รับพระองค์มีพระคุณสำหรับเราอย่างมากมายขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายในเวลานี้จะมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์รับใช้พระเจ้าบากบั่นและมุ่งไปแบกกางเขนติดตามพระองค์ประกาศข่าวดีรับใช้พระองค์ทำสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในเวลาที่เราเหนื่อยเราท้อก็ขอให้เรามองที่พระเจ้าและมีชีวิตที่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างสุดใจและคนของพระเจ้าในวันนี้ในบริบทวันนี้ก็เป็นพระพรให้กับเราที่เขาไม่เห็นแก่เงินไม่เห็นแก่รางวัลที่เขาจะได้รับแต่เขาเห็นแก่พระเจ้าที่ควรจะเชื่อฟังพระองค์และทำสิ่งที่พระเจ้าสอนเขาไว้ขอให้เรามีหัวใจเช่นนี้ชีวิตเช่นนี้เช่นกันที่เราจะเชื่อฟังพระองค์พระเจ้าตรัสสิ่งใดเราจะพร้อมเชื่อฟังแม้เราต้องปฏิเสธอะไรที่จะหลอกล่อเรามากมายแต่ขอให้เราทำสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าขอให้เราทำงานที่ดีขอให้เราทำสิ่งที่ดีขอให้เราเลือกสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์เสมอเพราะพระเจ้ารักเราและให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเราเสมอเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้ารักเราและมีพระเมตตาต่อเราลูกขออธิษฐานร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน อยากเชิญชวนพี่น้องนะคะให้กดไลค์กดติดตามและกดแชร์นะคะ Facebook YouTube Instagram และก็ TikTok ของ CGN ไทยนะคะพี่น้องท่านไหนนะคะอยากจะแบ่งปันพระพรร่วมแสดงความคิดเห็นก็ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยค่ะแล้วก็อยากจะหนุนใจเพิ่มเติมนะคะให้ร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อทีมงาน CGN ไทยและมีภาระใจนะคะร่วมกันถวายเผื่อภารกิจ CGN ไทยด้วยกันค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ